วัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามน้องแทรกเตอร์พี่น้อง น้องแทรกเตอร์ให้เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ผู้ใดทุนน้อยเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้อง เลขตัวเดียวหางเดียวขอรอพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
กันเหรอพี่น้องแม่เอาแม่คือเป็นจังซี่
คุณยายกับหลานตัวสิล้มทับกันพี่น้องเอ้ย
เอาหมู่บ้านนี่ยังว่ารับตั้งไป
เอาเลยจ้ะ
อยากให้เห็นท่ามันอุ้ม เอามันนี่คือจ้อยเขาแท้แม่
ก็
โอ้มันก็นั่งบ่อยู่แล้วแม่สิบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้ติน้องแทรกเตอร์
ก็ว่าอยู่โอ้ยแม่อ่อนไปหนาเนาะแม่
เขาติว่าแม่
แม่น
เขาติว่าอ่อนไปหนาแม่นบ่
ไป
แม่
ได้บ่ลูก
บัดนี้พร้อมก็เข้า
มันคือบ่อยู่
คือบ่อยู่
บ่อยู่นี่ต้องหาแนวค้ำ
นั่งบ่อยู่
นั่งบ่อยู่แล้ว
อยู่ด้านเอาข้าวเดียว
ส่วนมากนั่งบ่ได้โดนต้องนอนมันบ่แม่
มื้อนี้ละนอนดูอยู่มื้อนี้
ใส่ใบผักอีหลิวเจ้าพ่อในจังอัน
มาสิลูก
เปียกอันนี้เปียก
มาพอเพิ่นอุ่มกันพอดี
เอาละแป๊บ
ผักอัน
มื้อนึงก็กินอยู่
ยังไงก็ได้มาหากันเนาะเนาะ FC ฝากค่าขนมมาให้น้องแทรกเตอร์ ก็ได้มาหาคือเก่า เด็กเพิ่นก็บอกแต่26 27อยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่ถือดอกถือตัวเดียวเขาเจ้าบ่จ่ายมันออก77
เอามันแม่นเด้อหวนเด้อครับเด้อ เอาเอฟซีมีเฮเด้อ
อ้ายเพิ่นมาบอกยาย ยายเพิ่นซื้อบ่เป็น
จกฟันติแม่
แม่น
บ่คือบ่บอกพวกหนูฟัง
โอ้ยจักแล้วเนาะ
เพิ่นมาบอกก็ได้แม่
บอก500แม่
บอก 500
แห้งๆแม่แม่บ่หูยิน แม่ป้าเพิ่นซื้อกลับอันแม่เพิ่นซื้อแต่00
บอก
อันแม่ป้าเพิ่นว่าแม่คือซัวแม่
50ตัวเนาะแฮงซื้อ50ตัวเนาะ00ออกไปแล้ว
แล้ว
เราได้ซื้อ5005เราได้ตัว50บาทป้าเพิ่น ได้ซื้ออันสังฆทานอันใส่บาตรให้หลานยุ่งเทพ
โอ้ยเนาะอ้ายพี่ชายน้องแทรกเตอร์ตายเดือนที่แล้วเนาะ FC ฝากมาให้สบายก็นั่งไกลเถอะค่ะรู้สิยืดถึงแต่ค่ะ นั่งใกล้ๆร้านแน่
เป็นหยังบ่เป็นหยัง บอกเอาก็ได้
คุณ นาฏนภา300ป้าเดือน200ฝากมาให้ค่าขนมน้องแทรกเตอร์นะคะ
จ้า
ถึงมือแล้วนะคะ เพิ่นว่า
เจริญเจริญ
สงสารน้องเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าซั่น
ซี่ก็เลย
บางครั้งเพิ่นก็บ่ได้ถือนำดอกเพราะว่าเลขบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นสงสาร เฮาก็มาเป็นสะพานบุญให้บ่แม่นว่าหาแตะเลขอย่างเดียวนะพี่น้อง คือว่าเมื่อยลงเมื่อยลงบ่น้องแทรกเตอร์
บอกยายแม่ลูก
เมื่อยบ่ลูก
พามันแห้งจอยพี่น้อง
คุ้มกันอาบน้ำมื้อเช้าแล้วเพิ่นเลยเมื่อย
อายุ 15แล้วเด้อค่ะ
สระเมื่อวานนี่สระหัวมื้อนี้อาบน้ำอาบน้ำก็ถูบ่ได้โดนแล้วเจ็บ
เป็นบ่าวแล้ว เออธรรมดาเลยแม่
เจ็บเจ็บ
ทั้งเจ็บทั้งหนาว
นั่งแทบจะเอาหยังค้ำมันบ่แม่เพราะว่าจะล้มเนาะว่า
แม่นเลาบ่คือเก่าแต่อ่อนไปหน้า
คือโรคพวกนี้มันสิแห้ง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งโตแล้วผอมแล้วก็
แม่น
อืม
ซ้ำว่าเอาก็ซ้ำเฮาเอากระดูกนั่งไว้เนาะก็เลยจะล้ม
จ่อยอีหลีเดะ แม่นจ่อยคัก แก้เสื้อออกนี่มีแต่กระดูกโครงดากนี่เป็น
แต่ว่าเว้ารู้เรื่องทุกอย่างมันบ่แม่
ดูเลาก็กินอยู่
อืม
กินได้หลายก็เปียงละกล้ามเนื้อเราบ่สร้างอะ
จ้า
มันก็แห้งไปของโด
อืม
ยงานของมันนั่น
เพิ่
ว่า
ล่ะ
นฝากเงินมาให้ค่าขนมแล้วบอกเลข
ไงเป็นโรคของเพิ่น
FC เด้อลูกเด้อ
นี่ฝากเงินมาให้แล้วลูก
จะได้ฝากมาให้อีก
ไว้ซื้อขนมเด้อลูกเด้อ
ฝากเงินมาให้แล้ว
ไว้ซื้อขนมซื้อนม
อยากกินหยัง
กินแต่นมล่ะกินแต่นม
อยากกินขนม
ซื้อนมอันดีน่าให้ตลอด
งวดวันที่1มีนานี่สิออกตัวใดไทยหรือรัฐบาลรัฐบาลไทยหรือประเทศลาวลูกสิออกตัวใดเด้อ น้องแทรกเตอร์
บอกยายตัวลูก บอกตัวใด ตรงเป๊ะเลยนะเทค
เอาเฮ่เลย
อันนี้ว่าอาจารย์หน่อยนะลูก
เอาสามตัวตรงๆให้โลกลือให้คนไม่มีวันลืมเลยแม่ลูก
ตัวใดหนึ่งมิถุนาเดือนนี่สิฮอดนี่ ตัวใดครับ ตัวใดสิมีเฮ
โอ้ยกินละพันละเอียดคอ
มาเดี๋ยวนี้เป็นบ่ยิ้มเนาะ เศร้าหนาวแล้วเนาะ อากาศร้อนแล้วบ่หนาวแล้ว
เจ้าว่า
เพิ่นกำลังคิดหาเลขเด้อพี่น้อง
ต้องให้นนทิยาที่ถาม
โอ้กินละพัน
ออกตัวใดเนาะจังสิได้มาหากันอีกน้องแทรกเตอร์บอก FC นะลูกเร็ว
จัก
แม่มันนี่
จักกันวะ <laughs> จักกะเจ็ดแล้ว <laughs> นี่เป็นเลขกี่ดอก
อย่าเพิ่งเว้าไปเว้าไปอย่าเพิ่ง
จักกะเจ็ด
จีบข้องให้กะลอกอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเล่าก็บอก
อ่ะถามอีกรอบนึง
เดี๋ยวเล่าก็สิบอกของเล่าละ
ตัวใดเนาะตัวมันจะออกลูก
เดี๋ยวเล่าก็บอกเองแล้วเราก็บอก
ตัวมันที่ออกลูกเนาะบ่เอาตัวจักได้ลูกเอาตัวที่มันจะออกตัวใด
ตัวสองติ
ตัวสอง อีกตัวนึงเด้อลูกตัวเดียวซื้อบ่เป็น สองหยังลูก
26
เอา
26
อันนี้ได้พี่น้อง
มันสิออกอีหลีติฮะ
อืม
มาหวดใดคือบอกแต่ตัวนี้แท้
บ่มีสามตัวบ่ลูก มีอีกตัวบ่
มีอยู่
ตัวใดลูก
จัก
มันมีอีกคู่หนึ่งบ่ลูก
อืม
ฮะ
อ่ะคิดก่อน
26หางเดียวนี่บ่หางเดียวก็รวยได้บ่ลูกโอเคบ่โอเค
จืดโอ้ยคนต้นทุนหน่อยคนก็มักตัวแล้วเนาะ
บนล่าง
บนล่างเด้อพี่น้องเอ้ย
กลับด้วยเด้อ
เอา92นะ
กัน92เนาะ29ซื้อขึ้นซื้อลงมาได้พี่น้องแนวทางของน้องแทรกเตอร์ถ้าไม่ไปรัฐบาลไทยก็ไปเพื่อนบ้านไปกินตำไทยตำลาวนะคะ
เว้าหน่อย
ว่าหลาย เพิ่นจะนั่งบ่โดนเพิ่นสินอนติแม่
ก็นอน แต่ว่าเพิ่นนอนลูกแล้วล่ะแล้วบัดนี้เพิ่นสิ
เพิ่นบอกตัว2ตัว6พี่น้อง26กัน29บนล่างไปกลับด้วย
ลาบ่ได้อีกจักครูบ่ลูก เอาอีกจักครูบ่ มันพญาถาม
ๆเป็นหยังกันไดล่ะ
กลับด้วย อันละแม่บายบ่ฝันเห็นอ้ายเพิ่นอีกบ่พี่ชายเพิ่นที่ตายได้เดือนนึงมาบอกแม่500แล้วงวดนี้บ่มาบ่แม่ หนูจะ
บ่ท่านได้ฝันอยู่
ถ้ามาหนูสิลงว่าอันนี้เลขน้องแทรกเตอร์อันนี้เลขแม่บายฝันสิค่ะลงในคลิปเดียวกัน
ฝันบัดรุ่นสิบอกอยู่
มาบอก500
เพิ่นมาอยู่นำอยู่นี่
ค่ะมันตัดซื้อเฮาจะตัดซื้อ50กับ00
นี่ว่าแม่ปื้
แม่มันเอาแต่00
แม่นแม่เพิ่นเอาแตะหาง
อุ๊ยแต่เป็นโนโนสิตัดทิ่มออก00นะ
00ออกแล้วเนาะ
ซื้อแต่50
ว่าลูกสาวว่าแม่คือซัวแท้ซะเนาะแม่ก็
ใส่คำนั้นได้บ่แม่
เพิ่นก็เว้าหยอกนำนั่นล่ะ
ใส่คำนั้นได้ติเว้ากับแม่น่ะ แม่คือบ่กลับ
เป็นน้ำสิ้นเป็นน้ำสิ้นแม่
คือบ่เว้าจังซี่
บุญมีแต่กำบังเนาะ
แม่เป็นน้ำสิ้นอยู่เด้
แม่นอยู่
แม่นบางครั้งบอก
เพิ่นก็มาอยู่นำแม่อยู่10มื้อเพิ่นเด้
ฮะ
เป็นกิน
อ๋อมาอยู่ในบ้านนี่บ่แม่
แม่นกินน้ำล้างหน้าศพ
โอ้เพิ่นมาหาเลย
แม่นบัดนี้ได้อาทิตย์หนึงเรารอสิแม่นวันศีลใหญ่เป็นงูน้อยงูเขียวขึ้นมาแล้วกินเขามาอยู่ในเฮียนบัดนี้ ตอนบ่ายซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวน้องก็ไข่เลย น้องไข่อยู่3มื้อ ไปทอดบางสกุลให้แล้ว ปานปิดถิ่มน้องก็เศร้าไข่ กินก็บ่มี
แต่ว่า บอกเลขก่อนจังถอดบางสกุลให้
แม่นแม่น
อายุมันเท่าไหร่แม่
อายุเพิ่น18 ปี
ที่บ่เหลือแต่อายุบ่ฮึ
ทอดบางสกุลให้หลังเลขออกบ่
อันไหน
แม่ทอดบางสกุลให้มื้อใด
ก่อนล่ะเนาะ
ก่อนเลขออก
แม่น
ไว้งวดนี้เพิ่นสิมาติคันเพิ่นได้กวนบุญหรอก
ก่อน
เนาะแป้ง
เพิ่นบ่มานั่นล่ะยังว่าเพิ่น ทิมอิดแต่เป็นคนดีแม่เพิ่นมาบ่ได้
จ้า
ยาบ่พามาบัดนี้เพิ่นไปจังซั่นแล้วเพิ่นมาได้มาอยู่แต่ในครัวกินนี่กิน
โอ้มาหาน้องมาหาน้อง
กินแม่นอยู่จัก 10มื้อ
แต่ว่า แต่ตอนเพิ่นนี่ได้ไปได้เพิ่นมาหาน้องยืนบ่แต่สมัยตะกี้
มาเล่นหยอกกันอีกแอกอีกแอกสิแม่นคืนฮอดละยายกับหลานกับน้อง เพิ่นเลยมาอยู่บัดนี้
พี่ชายน้องแท็กเตอร์อายุ 18 ปีนะคะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกันตอนนี้เสียชีวิตได้เดือนกว่ามันบ่แม่นเนาะ
แม่นเดือนกว่า
มาเข้าฝันบอก500
แม่น
บ๊ายบายก็บ่โทรให้หนูมาตั้งกล้องเนาะ
โอ้ยจักเก่าย่านมันบ่แม่นย่านมันบ่
เอ้าผู้ใดสิรู้ว่าเลขออกตัวใด
ก็จังว่านั่นว่าสิบอกไอ้แป้งอยู่ไอ้แป้งนางสาการ
คือบ่บอกแน่หนูจะได้ตั้งกล้องอยู่เนาะจ้ะ
พี่ชายน้องแท็กเตอร์มาเข้าฝันยายเลขบอกเลขยายตายได้เดือนหนึงมาบอกเลขนี่มันแม่นแท้เด้แม่หายากเด้เด้บัดนี้แม่จังไปทำบุญให้เพิ่นแล้วมันสิมาบ่บัดนี้
แม่ก็ซื้อ มาแล้วก็สิมาเล่นมาหยังไปแต่จักกันนี่ก็บ่แน่คือกันเพิ่นมาอยู่นำหลายมื้อ เป็นงูน้อยแล้วกินนั่นเขามาในเรือน
คือนางบังกักแต่บุนี้
ให้เท่านี้แม่นบ่บัดนี้ มีซ้ำนี้ได้เนาะโอเค
บ่อยากมา
สรุปพี่น้องแนวทางของน้องแท็กเตอร์งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 26หางเดียวกัน 29 นะคะ
คือบอกแต่เก่าแต่ลูกหลายออกแน่นะงวดสิมาเนี่ยมันบอก72ก็มาออก337 377โอ้
บ่แน่ดอกเนาะ
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
ออกยายมัน
ถ้าบ่ให้ FC โชคดียายบ่มาอีกเด้
ครับ
แท็กเตอร์ยายบ่มาเห็นหน้าเด้ <laughs> ชอบหยอกเพิ่นมาคือเก่าล่ะบ่ถิ่มบ่ปาเด้อเราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันตั้งแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ถึงได้มาเจอกัน โอเคเนาะให้ FC โชคดีเนาะลูกเนาะ
ครับนี่เท่านี้ปากอยู่ก็ได้ดู
ครับ ครับ
เว้าก็เว้า
ครับหน่อยๆพี่น้อง
บ่อาย
มันเมื่อยมันเมื่อยเลยเว้าหน่อยๆ
มันเมื่อยเพิ่นว่า
มันเมื่อยมันเว้าบ่ได้
ผู้อ้าย
FC โชคดีนำเด้อ
ครับ
<laughs>
อืม
โอเค